สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน channel JANJAO นะครับ วันนี้มาดูการเปิดหีบนะครับ อันนี้น่าจะใช้กุญแจทองไป รวมคลิปนี้นะครับ น่าจะเกือบ 900 นะครับ ไม่ถึงพันนะ แต่ประมาณ 900 นี่แหละ เดี๋ยวเราจะมาดูว่านะครับ จะมีอะไรเด็ดๆหรือเปล่า เมื่อกี้เห็น เปิดอันนี้60 ดอกครับ 60 ดอกมาดูว่ามีคันเบ็ดโพไซดอนไหม เฮ้ย ได้โพไซดอนด้วยครับ เมื่อกี้ได้อันหนึ่งนะ โอเค 50 ครับ อันนี้ 50 เครดิตผมให้ต้นคลิปแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับที่ส่งเข้ามานะ เฮ้ย เมื่อกี้เห็นคันเบ็ดโพไซดอนด้วย อีก 50 ดอกครับ ยาวๆครับผม ลอกฟินิกส์นะ ไม่ใช่ ไอเขาเรียกลอกอะไรเมื่อกี้ จำไม่ได้ 40 ดอกครับ โอ้โห ได้คันเบ็ดโพไซดอนด้วยครับ เอาเรื่องครับ 30 ออกเยอะอยู่นะ เพราะว่าน่าจะเป็นอีเวนต์ด้วยแหละ เอาอีกแล้วครับ คันเบ็ดโพไซดอน สงสัยหาอุปกรณ์ไปขึ้นไททันมั้ง <laughs> ได้ลอกมังกรขาวมาด้วย อีก 30 ดอก ไม่มี เมื่อกี้ได้วาลีนะ น่าจะเป็นลอกวาลีไหมมองไม่ค่อยทันนะครับ เพราะว่า เปิดรัวๆครับ เดี๋ยวก็ดูไป 20 ดอกครับ เฮ้ย เมื่อกี้ได้ไหม เพราะว่าเจ้าของคลิปก็กดรัวๆนะ ผมก็ดูไม่ค่อยทัน ทุกคนก็ดูเอาไป มา ต่อกันอีก นี่น่าจะกดล่อไปก่อนนะครับ อันนี้ล่อไปก่อน <laughs> พอกดเสร็จเราก็มาดูกองทองมีอยู่อีก 500 กว่ากุญแจ เยอะอยู่นะ โอเค มีคันวาลีด้วย ตอนนี้ใครมีแคสก็อยากเปิดก็ไปเปิดได้นะ ถ้ากิจกรรมมันไม่หมดก่อน เพราะว่าเห็นไหมโอกาสที่มันจะได้ คันเบ็ดโพไซดอนหรือลอกอย่างนี้มันเยอะครับ อันนี้ก็ผ่านไปนะครับ กดไปทีละ10อีก10ครับ ไม่มี ตัวนี้ไม่มี เปิดกุญแจทองไปอีก10เมื่อกี้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้ก็ไม่ดีนะครับ เกลือนะครับ เมื่อกี้ก็ได้คันเบ็ดไปอยู่ แต่ไม่ค่อยเท่าไหร่เนี่ย ลอกวารีเมื่อกี้ ลอกวารีเอาไว้ ไป พัฒนาเป็นโพไซดอนนะครับ เผื่อคนไม่รู้นะ แต่ส่วนมากเห็นก็ น่าจะพัฒนา เพียวๆนะครับ ไม่ได้ใส่น้ำยา ก็ลุ้นเอา เอาไปเป็นถ้าข้ามไป เป็นคันเบ็ดหรือลอกอย่างนี้ เฮ้ย ได้โพไซดอนครับ เราก็จะเอาไปเป็น อุปกรณ์ไว้ไปพัฒนาไททันนะครับ มาทีละ10อันนี้ได้แต่สายเบ็ดนะครับ แล้วก็เหยื่อ ขั้นเบ็ดขาว ต่อไปทีละ10นะครับ ไปเรื่อยๆดู ไม่ค่อยออกช่วงแรกๆออกเยอะอยู่นะ ไม่มาครับ มาครับ โอ้โห มาคู่เลยทีนี้ เหี้ยเคเอาเรื่องมา มาคู่เลยครับเมื่อกี้ ไม่มาอีกครับ ลอก โพไซดอนมาอีกนะครับ แล้วก็มีน้ำยาพัฒนาด้วยเมื่อกี้นะครับ ทีละ10ตอนนี้เหลืออยู่ที่267นะ อันนี้ไม่มี ก็ถือว่าได้อุปกรณ์เยอะอยู่นะ แต่ คนที่เปิดหีบทองเขาก็อยากได้พวก ไอ้นี้แหละนะครับ โพไซดอนนะครับ คันกับลอก มาอีกหนึ่งเมื่อกี้ ที่เปิดตอนนี้ก็คือมันมีกิจกรรมคูณ4นะครับ ทำให้มีโอกาสที่จะได้ ของดีๆเยอะนะฮะ ว่าไง ไม่มีนะครับ อันนี้ก็ไม่มีนะครับ ได้แต่เหยื่อกับ บูสเตอร์นะครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ ผ่านไป อันนี้ก็ไม่ได้ครับ เริ่มจะเกลือแล้วครับ รู้สึกว่าจะเกลือแล้วนะ เหลืออยู่ที่ 127 นะครับ สำหรับ กุญแจเปิดหีบทองนะครับ เอามาครับ อันนี้มา โอเค ยังได้อยู่ ทีละ10ผมก็รู้สึกว่าได้ น่าจะได้เยอะอยู่นะ โอกาสที่มันจะออกถ้าเรากดทีละเยอะมัน บางทีมันก็ไม่ค่อย ออกเยอะเท่าไหร่นะ ถ้าเรากดเยอะนะ อันนี้ยังรู้สึกว่าได้ดีกว่าที่เราจะไปกดทีละ50นะ เปรียบเทียบกับคลิป ที่ผ่านมาเมื่อกี้นะ มาอีกแล้วเห็นไหม ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ อันนี้ไม่มีนะครับ จะมีพวกตั๋ว บวกพลังพรีเมียมด้วย ใกล้จะหมดนะครับ เหลืออีก 50 นะครับ ก็จะเปิดได้ประมาณ 57 ครั้งนะครับ อันนี้ก็กดไปทีละ 10 เหลือ 40 นะครับ ไม่มีครับ โอเค เหลืออีก 27 นะครับ มาดูว่าอีก ครั้งสุดท้ายจะได้หรือเปล่า 17 ดอกสุดท้ายนะครับ โอเค อีก 7 ดอกนะครับ คลิปก็จบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ บ๊ายบาย